10. กุมุททายกะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระกุมุททายกะเถระ พระกุมุททายกะเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า 51 ในที่ไม่ไกลภูเขาหิมพานต์ ได้มีสระธรรมชาติสระเกิดเองสระใหญ่ ดารดาษด้วยดอกปทุมและดอกอุบล สะพรั่งไปด้วยดอกบุญทริก 52 ครั้งนั้นข้าพเจ้าเกิดเป็นนกมีนามว่า กุกกุตะ เป็นสัตว์มีศีลสมบูรณ์ด้วยวัด ฉลาดในบุญและมิใช่บุญอาศัยอยู่ใกล้สระนั้น 53 พระมหามุนีพระนามว่าปทุมุตระ ทรงรู้แจ้งโลก ผู้สมควรรับเครื่องบูชา เสด็จจาริกไปในที่ไม่ไกลสระนั้น 54 ข้าพเจ้าจักหักดอกโกมุทซึ่งเกิดในน้ำแล้ว น้อมเข้าไปถวายพระพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระ ผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ ผู้พระมหามุนีทรงทราบความดำริของข้าพเจ้าแล้ว จึงทรงรับไว้ 55 ข้าพเจ้าครั้นถวายทานนั้นแล้วถูกกุศลมูลตักเตือนแล้ว จึงไม่ไปเกิดยังทุคติเลยตลอดแสนกัป 56 ในกัปที่116นับจากกัปนี้ไป ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ8ชาติ มีพระนามว่า วรุณมีพลานุภาพมาก 57 คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทา4วิโมกข์8และอภิญญา6ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้วดังนี้แล ได้ทราบว่า ท่านพระกุมุททายกะเถระ ได้ภาสิทธิคาถาเหล่านี้ ด้วยประการฉนี้ กุมุททายกะเถราประธานที่10จบ พันธุชีวกะที่16จบบริบูรณ์ รวมอปทานที่มีในวรรคนี้คือ 1. พันธุชีวกะเถราประธาน 2. ตัมพปุพพิยะเถราประธาน 3. วิธิสัมมัชกะเถราประธาน 4. กักการุปุพพปูชกะเถราประธาน 5. มันทารวะปุพพปูชกะเถราประธาน 6. กธัมพปุพพิยะเถราประธาน 7. ติณสูลกะเถราประธาน 8. นาคปุพพิยะเถราประธาน 9. ปุณนาคปุพพิยะเถราประธาน 10. กุมุททายกะเถราประธาน บัณฑิตกล่าวคาถาไว้56คาถา